เมื่อพฤติกรรมเสเพลทั้งเล่นยาและเที่ยวผู้หญิงของพระเอกดังคนหนึ่งทำให้สื่อมาเขียนข่าวโจมตีเขาเพื่อสร้างกระแส จนในวันหนึ่งพระเอกดังก็ต้องกลายเป็นผู้ก่อการร้ายที่ทั้งประเทศรุมประณาม พระเอกดังจึงต้องการเขียนหนังสืออัตชีวประวัติของตนเองขึ้นมา ซึ่งในตอนแรกนักเขียนก็ไม่อยากเขียนให้ แต่พอลองฟังสิ่งที่พระเอกดังเล่าถึงชีวิตตัวเอง เธอก็ทั้งตื่นเต้น ทึ่ง และซาบซึ้ง จนยอมเปลี่ยนใจมาเขียนหนังสือให้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องซันจู ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หนังเปิดฉากมาที่ซันเจดัตพระเอกชื่อดังที่ในตอนนี้กำลังมุ่งมั่นที่จะทำหนังสืออัตชีวประวัติของตัวเองอยู่ แต่นักเขียนที่ซันเจกำลังร่วมงานด้วย ก็เป็นแค่นักแต่งเพลงที่ไม่มีฝีมือการเขียนหนังสือแนวอัตชีวประวัติเลย ซึ่งเขาก็ไม่ได้เข้าใจสิ่งที่ซันเจต้องการจะสื่อให้ทุกคนได้รู้เลยแม้แต่น้อย ทางด้านซันเจก็เซ็งและโมโหมากๆ ที่มันไม่เป็นไปตามที่เขาคิดไว้ และการที่ซันเจจำต้องเอานักแต่งเพลงมาเขียนหนังสือ มันก็เป็นเพราะชื่อเสียงและภาพลักษณ์ที่มันย่ำแย่ของเขา จนทำให้ไม่มีใครอยากมาเขียนหนังสือให้ อีกทั้งซันเจยังไม่มีเวลามากพอที่จะไปหานักเขียน เนื่องจากอีกไม่นานซันเจอาจต้องเข้าคุกในคดีการก่อการร้าย โดยในปี 2006 ซันเจถูกศาลต่อต้านขบวนการก่อการร้ายสั่งจำคุกเป็นเวลา 6 ปี ในคดีระเบิดมุมไบ ซึ่งที่ผ่านมาซันเจก็ได้สู้คดี ยื่นฎีกาคัดค้านคำตัดสินมาโดยตลอด และในอีกไม่นานศาลฎีกาจะตัดสินคดี ด้วยเหตุนี้ซันเจจึงต้องรีบทำหนังสืออัตชีวประวัติให้เสร็จเร็วที่สุดหลังจากนั้นไม่นานศาลก็ได้ตัดสินจำคุกซันเจเป็นเวลา 5 ปี ในโทษฐานมีอาวุธสงครามไว้ในครอบครอง ส่วนคดีการเป็นผู้ก่อการร้ายศาลก็ตัดสินว่าซันเจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย แต่ถึงอย่างนั้นสื่อก็ไม่ได้เล่นข่าวนี้ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ยังเข้าใจว่าซันเจติดคุกเพราะเป็นผู้ก่อการร้าย ซึ่งประชาชนก็ทั้งด่าและสาปแช่งซันเจด้วยความโกรธเกลียดทางด้านซันเจก็เลยเสียใจกับเรื่องนี้มากๆ เพราะเขาไม่อยากถูกคนเข้าใจผิด ถูกมองว่าเป็นคนชั่วร้าย แต่ที่สำคัญคือเขาไม่อยากให้ลูกที่น่ารักทั้งสอง ถูกสังคมประณามว่าเป็นลูกของผู้ก่อการร้าย อีกทั้งยังกลัวว่าถ้าวันหนึ่งลูกๆถามหาพ่อ การที่ต้องตอบลูกว่าพ่ออยู่ในคุกด้วยข้อหาผู้ก่อการร้าย มันก็เป็นเรื่องที่โหดร้ายมากๆ ดังนั้นมันจะง่ายกว่าถ้าจะตอบเด็กทั้งสองว่าพ่อตายไปแล้ว หรือก็คือซันเจเลือกที่จะฆ่าตัวตาย แต่ในจังหวะที่เขาจะลงมือ ภรรยาก็ได้เข้ามาห้ามไว้ซะก่อน ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ได้ปลอบใจ และแนะนำให้ซันเจสู้ต่อ ลองหานักเขียนเก่งๆดูอีกที มันต้องมีสักคนแหละที่ยอมมาเขียนหนังสือให้ หลังจากนั้นไม่นานภรรยาของซันเจก็หานักเขียนมาได้คนหนึ่ง เธอเลยแนะนำให้ซันเจลองไปคุย ซึ่งเธอก็กำชับอยู่หลายครั้งว่าห้ามซันเจพูดคำหยาบหรือแสดงพฤติกรรมห่ำๆให้นักเขียนเห็น เพราะเธอคนนี้เป็นถึงนักเขียนแนวอัตชีวประวัติระดับโลกเลยทีเดียว โดยเธอมีชื่อว่าวินนี่แต่เมื่อทั้งสองได้พบกัน วินนี่ก็ปฏิเสธงานนี้เลยทันที เนื่องจากก่อนหน้าที่จะมาเจอกันไม่นาน เธอได้ลองค้นข้อมูลของซันเจมาแล้ว มันก็มีแต่เรื่องเสียหายๆ และที่สำคัญก็คือเรื่องการก่อการร้าย ทางด้านซันเจก็บอกเธอไปว่า ทั้งหมดมันไม่ใช่ความจริง มันเป็นแค่ความมักง่ายของสื่อไร้จรรยาบรรณที่ใส่ร้ายเขา และด้วยเหตุนี้ซันเจจึงต้องทำหนังสือขึ้นมาเพื่อบอกเล่าในอีกมุมหนึ่งบ้าง แต่ถึงอย่างนั้นวินนี่ก็ยังจะไม่เขียนหนังสือให้ เพราะมันคงไม่มีใครอยากซื้อหนังสืออัตชีวประวัติของซันเจไปอ่าน ทางด้านซันเจเลยพูดหยาบๆต่อหน้าเธอไปว่า เขาจะเล่าประวัติทุกอย่างตามความจริง เอาแบบล้วงลึกถึงรูทวารไปเลย รับรองได้ว่ามันต้องปังแน่นอน ทางด้านวินนี่ก็อยากรู้ว่าชีวิตของซันเจมันจะน่าสนใจสักแค่ไหน เธอจึงให้โอกาสซันเจได้เล่าให้เธอฟังเป็นเวลา1ชั่วโมงในวันพรุ่งนี้ แต่ในเช้าวันต่อมา หนังสือพิมพ์ก็ดันมีข่าวของเธอว่านักเขียนชื่อดังจะเขียนหนังสือให้ผู้ก่อการร้าย ซึ่งก็แน่นอนว่ามีผู้คนไม่พอใจวินนี่ไปด้วย รวมไปถึงซูบิน เจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง โดยเขาได้เดินทางมารอเจอวินนี่ เพื่อเตือนให้เธออย่าเขียนหนังสือให้ซันเจเด็ดขาด โดยเขาได้เล่าเรื่องสุดฉาวของซันเจให้ฟัง โดยเฉพาะเรื่องยาและความเป็นเสือผู้หญิง ซึ่งซูบินก็ได้พูดออกมาว่า ลองถามเขาดูสิว่าผ่านผู้หญิงมาแล้วกี่คน ถ้าเขาตอบว่าต่ำกว่า 200 แสดงว่าโกหก หลังจากนั้นวินนี่ก็มาถามคำถามนี้จริงๆต่อหน้าภรรยาของซันเจ ซึ่งเขาก็ได้ตอบว่าผมไม่เคยจดบันทึกไว้ด้วยสิ เอาแบบไม่นับรวมโสเภณีนะ ผมว่าน่าจะ 350 คน ทันทีที่วินนี่ได้ยินคำตอบอันน่าเหลือเชื่อนี้ เธอก็หัวเราะออกมา เนื่องจากมันเป็นคำตอบที่สื่อได้ว่าซันเจจะพูดความจริงทุกอย่างกับเธอโดยที่ไม่ห่วงภาพลักษณ์ ดังนั้นเธอจึงจะยอมฟังสิ่งที่ซันเจจะเล่า ตัดฉากไปในอดีต เมื่อตอนที่ซันเจเริ่มแสดงหนังเรื่องแรก ซึ่งผู้กำกับก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือสุนิน พ่อแท้ๆของซันเจเอง แต่การเป็นพ่อลูกก็ไม่ได้ช่วยให้ซันเจทำงานสบายมากขึ้น แถมยังทำให้เขาน้อยใจพ่ออีกต่างหาก เพราะพ่อมักจะคอยบอกคอยสอนซันเจอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะเรื่องที่ซันเจ lip sync ไม่ตรงกับเพลง แต่เรื่องที่ซันเจถูกพ่อดุด่ามากที่สุดก็คือ เรื่องที่เขามักแอบไปสูบบุหรี่ ซึ่งคนที่คอยยุยงและเอาสิ่งไม่ดีมาให้ก็คือสุบินนั่นเอง โดยในตอนนั้นเขาทำอาชีพเป็นนักแสดงตัวประกอบ และหลังจากนั้นไม่นานสุบินก็ได้แนะนำให้ซันเจเสพยา ซึ่งชายหนุ่มวัยอยากรู้อยากลอง แถมยังมีปัญหาชีวิตอย่างซันเจก็ตกเป็นเหยื่อได้ง่าย หลังจากที่เขาได้ลองใช้มัน ความทุกข์เศร้าของซันเจก็ถูกแทนที่ด้วยความสุขสนุกสนาน แต่สิ่งที่เสียไปคือสตินึกคิด ความรู้ผิดชอบชั่วดี โดยในวันหนึ่งหลังจากที่ผับปิด ซันเจและเพื่อนๆยังอยากจะดื่มกันต่อ ซันเจเลยอาสาจะไปหาวอดก้าดีๆมาให้เพื่อน หลังจากนั้นซันเจก็โทรไปหารูบี้แฟนสาวของเขากลางดึก ซึ่งเธอก็บอกว่าอย่ามาทางระเบียงอีกนะ เดี๋ยวถูกพ่อจับได้ ทางด้านซันเจเลยบอกว่าวันนี้จะเข้าทางประตู ไปปลุกพ่อของเธอมารอได้เลย ซึ่งการที่ซันเจอยากเจอพ่อของรูบี้ในเวลาตีสองตีสามแบบนี้ เธอจึงคิดว่ามันต้องเป็นเรื่องสำคัญมากแน่ๆ และสิ่งเดียวที่เธอคิดได้คือ การที่ซันเจจะมาสู่ขอ หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปบอกข่าวดีกับพ่อแม่ แต่พอซันเจมาถึงในสภาพที่เมาไร้สติ เขาก็ได้พูดกับพ่อของรูบี้ว่า ผมทนต่อไปไม่ไหวแล้ว มันเป็นธรรมชาติของผู้ชาย พอยิ่งดึกผมก็ยิ่งต้องการมัน หวังว่าพ่อจะเข้าใจในตัวผมนะครับ ทางด้านครอบครัวของรูบี้เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะคิดว่าซันเจมาที่นี่เพื่อขอนอนจับมือกับรูบี้ แต่ความจริงแล้วซันเจมาขอวอดก้า ซึ่งหลังจากนั้นซันเจก็พยายามพูดอีกว่า มันเป็นเรื่องปกติ ผมกับเพื่อนทำแบบนี้กันประจำ พ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพื่อนบางคนทำมันต่อหน้าพ่อแม่บนโต๊ะอาหารด้วยซ้ำ ซึ่งก็แน่นอนว่าซันเจหมายถึงการดื่มเหล้า แต่ครอบครัวของรูบี้ก็ยังคงคิดว่ามันคือการนอนจับมือทำให้พวกเขาตกใจมากๆ ไม่คิดว่าซันเจจะกล้าขนาดนี้ แต่พวกเขาก็ยังไม่กล้าที่จะไล่กลับไป ซันเจเลยยังสาธยายต่อถึงเรื่องนั้นไม่ยอมหยุด เพื่อให้พ่อเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้แย่อะไร จากนั้นซันเจก็เข้าไปพูดกับพ่อว่า พ่อเคยเป็นทหารเรือ พ่อต้องเคยลองของดีตามชายฝั่งแน่นอน ผมขอลองของดีจากบ้านพ่อบ้างนะครับ ผมจะแบ่งกับเพื่อนๆ พอพูดจบซันเจกับเพื่อนก็พุ่งเข้าไปหาขวดเหล้าทำให้รูบี้และพ่อแม่รู้ว่าความจริงแล้วซันเจมาขออะไร แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นการกระทำที่แย่มากๆ ซึ่งมันก็ทำให้อนาคตชีวิตคู่ของซันเจและรูบี้หายไปในพริบตาจากการเมาเพียงครั้งเดียวหลังจากที่สร้างวีรกรรมที่บ้านแฟนสาว ซันเจก็กลับมาบ้านในตอนเช้า ซึ่งสุนินก็รู้ดีว่าลูกไปดื่มมา แต่แทนที่พ่อจะดุด่า เขากลับขอโทษที่ตำหนิซันเจต่อหน้าคนอื่น และที่พ่อทำแบบนั้นก็เพื่อขอร้องให้ซันเจไม่ไปดื่มเหล้าอีก แล้วก็ขอให้ทำตัวดีๆ ตั้งใจถ่ายหนังให้เสร็จเร็วๆ เนื่องจากแม่ของซันเจกำลังป่วยหนักมาก สุนินจึงอยากให้เธอได้ดูหนังของลูกชายสักครั้งก่อนตาย ซึ่งความจริงแล้วแม่ป่วยมานานแล้ว แต่เธอไม่อยากให้ลูกชายเป็นกังวล ดังนั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าแม่ซันเจจึงต้องเก็บความรู้สึกเพื่อทำตัวให้เป็นปกติ แต่การทำแบบนี้ซันเจก็ทั้งเครียดเศร้าและกดดัน เพื่อนเลวๆอย่างซูบินจึงแนะนำให้แก้ไขมันด้วยการเสพยา ซึ่งซันเจก็ทำตาม ทำให้หลังจากนั้นซันเจก็กลายเป็นคนติดยาอย่างหนักในขณะเดียวกันนั้น แม่ของซันเจก็เดินทางไปรักษาตัวที่อเมริกา และหลังจากนั้นไม่นานพ่อก็ต้องเรียกตัวซันเจไปหา เนื่องจากแม่อาการโคม่า แต่ซันเจกลับแอบลักลอบเอายาเสพติดเข้าประเทศไปด้วย แสดงให้เห็นว่าในตอนนี้ซันเจเสพติดจนไร้ความรู้สึกนึกคิด เพราะถ้าเขาถูกจับได้ นั่นหมายถึงคุกหลายสิบปี และที่สำคัญคือน้องสาวของเขาก็ต้องถูกจับไปด้วย แต่ความไร้สติของซันเจมันก็ยังไม่พอแค่นี้ เพราะแทนที่จะเฝ้าแล้วอยู่ให้กำลังใจแม่เขากลับแอบไปสูบบุหรี่และเสพยาอยู่ที่บันไดหนีไฟ แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้พบกับกัมเลช ชาวอินเดียที่ทำงานอยู่ที่อเมริกา อีกทั้งยังเป็นแฟนคลับตัวยงของแม่ซันเจ โดยในวันนี้เขาก็ได้แอบเอาของมาให้กำลังใจที่โรงพยาบาล ซึ่งซันเจก็บังเอิญมาเจอพอดี เขาจึงได้ชวนกัมเลชไปเที่ยวผู้หญิงที่ผับแห่งหนึ่ง ทางด้านกัมเลชผู้ใส่ซื่อไร้เดียงสา พอได้มาเห็นของสวยๆงามๆเขาก็ตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก ทันใดนั้นเองซันเจก็แอบเอายาขึ้นมาเสพทำให้กัมเลชตกใจกลัว แต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือกาดที่ผับจะจับซันเจส่งตำรวจ กัมเลชเลยเข้าไปช่วยโดยการโกหกว่า ซันเจป่วยหนักกำลังจะตาย เลยอยากมีความสุขสักครั้ง ซึ่งกัมเลชก็ได้เอาบัตรผ่านที่โรงพยาบาลออกมาเป็นหลักฐานทำให้กาดเชื่อและยอมปล่อยตัวซันเจกลับไปหลังจากนั้นซันเจก็ชอบและประทับใจเพื่อนใหม่คนนี้มากๆ แต่กัมเลชกลับไม่อยากเป็นเพื่อนกับคนขี้ยาต่อแล้ว เขาจึงจะหนีไป ทางด้านซันเจก็พยายามตามไปง้อ ตามไปขอให้กัมเลชกลับมาเป็นเพื่อนกับเขาต่อ และในที่สุดกัมเลชก็ยอมกลับมา แต่มีเงื่อนไขคือซันเจจะต้องเลิกเสพยา ทางด้านซันเจก็ไม่เคยเจอเพื่อนที่ดีแบบนี้ เขาจึงรับปากว่าจะเลิก เพื่อที่จะได้เป็นเพื่อนกับกัมเลชหลังจากนั้นกัมเลชก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของซันเจ ส่วนแม่ของซันเจก็หายจากอาการโคม่าอย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็เหลือเวลาอีกไม่มาก ซันเจเลยอยากทำให้แม่มีความสุขมากที่สุด ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เธออยากเห็นคือการแต่งงานของลูกชาย ซันเจจึงตัดสินใจกลับไปง้อรูบี้ แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะสายไปแล้ว เพราะเธอกำลังจะแต่งงานกับคนที่พ่อแม่หาให้ ทางด้านซันเจเลยต้องผิดหวังเสียใจ และเขาก็ใช้มันเป็นข้ออ้างที่จะกลับไปใช้ยาอีกครั้งหลังจากที่เลิกมานานหลังจากนั้นไม่นานพ่อของรูบี้ก็เสียชีวิตกระทันหัน และแทนที่ซันเจจะเสียใจ เขากลับดีใจมากๆ เนื่องจากสมองเขาในตอนนี้คิดแค่ว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะง้อรูบี้ แต่เนื่องด้วยอาการเมาและหลอนทำให้ซันเจก่อวีรกรรมสุดบ้าในงานศพ ไม่ว่าจะเป็นการปลอบใจรูบี้ว่าไม่เป็นไร ปล่อยให้คุณแม่ได้ร้องไห้ออกมาเถอะ ตอนที่หมาผมตาย ผมก็ร้องแหกปากเสียงดังแบบนี้แหละนอกจากนี้ซันเจยังเข้าไปปั๊มหัวใจพ่อของรูบี้และทำเรื่องบ้าๆอีกมากมาย ซึ่งก็แน่นอนว่ารูบี้ไม่พอใจมากๆ ทำให้การคืนดีกันมันก็แทบจะไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ซันเจก็เมาหนักมาก จนโทรไปขอร้องให้กัมเลชกลับมาอินเดียมาช่วยง้อรูบี้ ซึ่งกัมเลชก็ยอมทิ้งเงินเก็บสำหรับซื้อรถ เพื่อใช้ซื้อตั๋วเครื่องบินเดินทางไปหาซันเจ จากนั้นเขาก็ไปคุยกับรูบี้เพื่อบอกว่าซันเจรักรูบี้มากๆ แต่ที่เขาทำแบบนั้นเพราะกลับไปใช้ยาเนื่องจากที่เสียใจที่รูบี้กำลังจะแต่งงาน ซึ่งหลังจากนี้เขาก็สัญญาว่าจะไม่กลับไปใช้ยาอีก และในขณะที่คู่หมั้นของเธอไม่รู้ว่าเธอชอบอะไรบ้าง แต่กัมเลสกลับสามารถบอกได้ทั้งหมด เนื่องจากซันเจชอบพูดให้ฟัง ทางด้านรูบี้ก็เลยหวั่นไหว จนในที่สุดเธอก็ตัดสินใจหนีงานแต่ง เพื่อไปหาซันเจที่สำนักงานเขตเพื่อรอจดทะเบียนสมรสตามที่ซันเจนัดไว้ แต่เธอก็รออยู่นาน ซันเจก็ยังไม่มาสักที เนื่องจากในตอนนี้ซันเจกำลังเมายาอย่างหนัก หรือก็คือเขาติดมันมากจนไม่สามารถเลิกได้ตามที่ให้สัญญา ซึ่งเขาก็ถึงขั้นเอาสร้อยที่เป็นของขวัญแต่งงานไปขายเพื่อซื้อยามาเสพและหลังจากนั้นไม่นานรูบี้ก็ตามมาเจอ ซึ่งเธอก็เสียใจจนแทบสติแตก ที่เธอหนีงานแต่งมาหาคนติดยาพูดจาไม่รู้เรื่องแบบนี้ ทางด้านซันเจก็ยังคงทำตัวบ้าๆ เอาฝาชักโครกมาสวมให้แทนสร้อยแต่งงาน จนในที่สุดเธอก็ทนไม่ไหวและได้หนีไป ทางด้านกัมเลชก็รู้สึกผิดมากๆ จึงได้ตามไปขอโทษเธอ แล้วก็พยายามแก้ตัวแทนซันเจ หลังจากนั้นกัมเลชก็รวบรวมความกล้าไปบอกเรื่องทั้งหมดให้สุนินฟัง เพื่อขอให้เขามาช่วยซันเจออกจากสิ่งเลวร้ายพวกนั้น วันต่อมาสุนินได้มาหาลูกชายที่ในตอนนี้สภาพแย่อย่างกับศพเดินได้ ซึ่งพ่อก็ได้บอกข่าวดีว่าหนังของซันเจกำลังจะได้ฉาย แต่พอซันเจถามว่าแม่ได้เห็นโปสเตอร์หนังหรือยัง เขาก็ได้รู้ว่าในช่วงที่เขาเมายาอยู่นั้น แม่ป่วยหนักอาการโคม่าอีกครั้ง ทางด้านสุนินก็พยายามขอร้องให้ซันเจไปบำบัดที่อเมริกา แต่ซันเจก็กลัวและไม่อยากจากไปในขณะที่แม่ป่วยหนักแบบนี้ ซึ่งเขาก็ได้ขอไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาล สุนินเลยยอมให้ลูกไปเฝ้า แต่ก็มีข้อแม้อยู่ว่าห้ามเสพยาในโรงพยาบาลเด็ดขาด หลังจากนั้นซันเจก็ได้ไปนอนเฝ้าแม่ทั้งวันทั้งคืน แต่หลังจากผ่านไปหลายวัน ในที่สุดซันเจก็เริ่มทนไม่ไหว เขาจึงแอบเอายาเข้ามาใช้ และในคืนนั้นเอง แม่ของเขาก็ได้จากไป ก่อนวันหนังของซันเจจะฉายเพียง 3 วันเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นทุกอย่างก็ยังต้องเดินหน้าต่อไป ซันเจและพ่อจำต้องมางานเปิดตัวหนัง ซึ่งสุนินก็ได้เว้นที่นั่งไว้หนึ่งที่สำหรับภรรยาของเขา แต่สิ่งที่สุนินทำมันกลับยิ่งเป็นตัวกระตุ้นให้ซันเจเกิดอาการหลอนถึงแม่ จนเขาต้องรีบหนีออกมานอกโรงหนัง ซึ่งซันเจเองก็เริ่มรู้ตัวว่ามันหนักมากแล้ว เขาไม่อยากเป็นแบบนี้อีกต่อไป เขาจึงยอมไปบำบัดที่อเมริกา และเมื่อหมอเห็นข้อมูลยาที่ซันเจเคยใช้ เขาก็ตกใจและประหลาดใจมากที่ซันเจยังมีชีวิตอยู่ได้ เนื่องจากซันเจเคยใช้ยาเกือบจะทุกชนิดบนโลก ซึ่งก็แน่นอนว่าการรักษามันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ซันเจต้องทนทรมานเป็นอย่างมาก อาการลงแดงของซันเจรุนแรงแบบสุดๆ บางครั้งร้อนเหมือนไฟลุกท่วมตัว บางครั้งก็หนาวจนแทบขาดใจ ส่วนมือก็สั่นเทา หัวก็หมุนแทบระเบิด และในที่สุดซันเจก็ทนไม่ไหว เขาจึงแอบหนีออกมาหายาเสพ แต่ก็ไม่มีใครเอาให้ เพราะซันเจไม่มีเงิน ซันเจจึงตัดสินใจเดินไปนิวยอร์กเพื่อขอเงินจากกัมเลช ซึ่งมันก็อยู่ไกลมาก กว่าซันเจจะไปถึงเขาก็ต้องนอนข้างทาง และต้องเป็นขอทานประทังชีวิต ในที่สุดซันเจก็มาถึงบ้านของกัมเลช และเขาก็ได้พุ่งไปหาขวดเหล้าทันที แต่แล้วซันเจก็ได้เห็นว่าพ่อก็อยู่ที่นั่นด้วย เขาจึงพูดกับพ่อด้วยความกลัวว่า ผมแค่มาดื่มแก้วเดียวแล้วก็จะกลับไปบำบัดต่อครับ หลังจากนั้นพ่อลูกก็นั่งดื่มด้วยกัน ซึ่งพ่อก็ได้เปิดเทปเสียงของแม่ให้ซันเจฟังไปด้วย โดยเธอได้พูดถึงซันเจด้วยความเป็นห่วง อีกทั้งยังให้กำลังใจซันเจสู้กับปัญหา จากนั้นซันเจก็ร้องไห้ แล้วก็เอารูปและเทปเสียงเดินออกจากบ้านไป ทางด้านกัมเลชก็วิ่งตามเอาเงินมาให้ ซึ่งซันเจก็ไม่ได้เอาเงินไปซื้อยา แต่เขาเอาไปซื้อเครื่องเล่นเทปมาเปิดเสียงของแม่ฟัง แล้วก็กลับไปบำบัดต่อด้วยความมุ่งมั่น โดยมีเสียงของแม่เป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ จนในที่สุดซันเจก็บำบัดเสร็จและได้เดินทางกลับอินเดีย แต่ทันทีที่เขามาถึงซูบินก็มาหาถึงที่บ้านแล้วก็เอายาตัวใหม่มาให้ซันเจลอง แต่ซันเจก็ได้ปฏิเสธไป แถมเขายังจับได้อีกด้วยว่า ความจริงแล้วซูบินไม่ใช่ผู้เสพแต่เป็นผู้ขาย ซึ่งที่ผ่านมาเขาก็ทำเป็นเสพผงน้ำตาลหลอกซันเจ ด้วยเหตุนี้ซันเจจึงโกรธแค้นซุบินมากๆที่ทำให้เขาสูญเสียและทรมานเป็นอย่างมากเพราะยาตัดฉากกลับมาที่ปัจจุบันหลังจากที่ซันเจเล่ามาเพียงแค่1 ชั่วโมงวินนี่ก็ถึงกับร้องไห้ซาบซึ้งและตัดสินใจตกลงเขียนหนังสือให้ซันเจแถมเธอยังโทรไปเยาะเย้ยซุบินที่เธอได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเขาแต่ซุบินกลับบอกว่าทั้งหมดที่ซันเจพูดมันเป็นเรื่องโกหกไม่เชื่อคุณก็ลองโทรถามกัมเลชเพื่อนที่ซันเจบอกว่าสนิทดูสิหลังจากนั้นวินนี่ก็โทรไปหากัมเลชแต่เขากลับบอกว่าไม่ใช่เพื่อนของซันเจแล้ววางสายไปทางด้านวินนี่ก็ต้องการหาคำตอบให้ได้ว่าความจริงมันเป็นยังไงกันแน่เธอจึงลงทุนเดินทางไปหากัมเลชถึงอเมริกาจากนั้นก็พาเขาไปยังสถานที่ที่ซันเจเล่าให้ฟังซึ่งมันก็คือที่ที่พวกเขาได้ไปเที่ยวกันครั้งแรกและด้วยท่าทางของกัมเลชมันก็ทำให้เธอมั่นใจว่าซันเจพูดความจริงทั้งสองเคยเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากจริงๆวินนี่จึงถามไปว่าอะไรที่ทำให้คุณทั้งสองเลิกคบกันกัมเลชเลยบอกไปว่ามันเป็นเพราะซันเจคือผู้ก่อการร้ายและมีส่วนร่วมในเหตุระเบิดมุมไบตัดฉากย้อนไปในอดีตในตอนนั้นอินเดียเกิดเหตุความไม่สงบที่มุมไบสุเหร่าถูกเผาทำลายหลายแห่งและในตอนนั้นสุนินก็ได้ผันตัวมาเป็นสสรับใช้ประชาชนซึ่งสุเหร่าที่ถูกเผาก็อยู่ในพื้นที่เลือกตั้งของเขาสุนินจึงได้เข้ามาช่วยเหลือชาวมุสลิมที่เดือดร้อนจากจราจรครั้งนี้แต่ชาวฮินดูกลับไม่พอใจที่สุนินทำแบบนั้นทำให้ชีวิตของสุนินเริ่มมีความไม่ปลอดภัยมากขึ้นเรื่อยๆทางด้านซันเจหลังจากที่เลิกยาเขาก็หันมาดูแลตัวเองมากขึ้นจนกลายเป็นพระเอกชื่อดังเบอร์ต้นๆของอินเดียส่วนกัมเลชในตอนนั้นก็กลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจไอทีซึ่งเขาก็มีความสุขและทำเงินได้เยอะแต่ก็ติดอยู่อย่างหนึ่งคือกัมเลชยังบริสุทธิ์อยู่เขาจึงเดินทางกลับมาอินเดียเพื่อเจอกับหญิงสาวที่เขาคุยด้วยมานานซึ่งเขาก็จัดเตรียมทุกอย่างไว้เพื่อเธอเป็นอย่างดีโดยเฉพาะชุดนอนสีชมพูตัวน้อยซึ่งซันเจก็ได้เข้ามาช่วยแนะนำเพื่อนสำหรับคืนแรกอย่างละเอียดแต่กัมเลชกลับดื่มเยอะจนหลับไปก่อนที่จะได้ทำอะไรและไม่ว่าซันเจจะเข้ามาปลุกสักเท่าไหร่เขาก็ไม่ตื่นในขณะเดียวกันแฟนสาวของกัมเลชก็อยู่ในชุดนอนสีชมพูตัวน้อยเรียบร้อยแล้วพอเธอรู้ว่ากัมเลชเมาหลับไปเธอก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายเลยแถมเธอยังส่งสายตาสุดเซ็กซี่มาให้พระเอกดังอย่างซันเจอีกด้วยเช้าวันต่อมากัมเลชตื่นมาพบว่าแฟนสาวได้จากไปแล้วเนื่องจากซันเจเป็นคนไล่เธอไปซึ่งเขาก็ได้พูดกับเพื่อนไปว่าลืมเธอไปซะเธอไม่ซื่อสัตย์กับนายแถมเธอยังเจนจัดมากอีกด้วยหรือก็คือเมื่อคืนทั้งสองได้นอนจับมือกันทางด้านกัมเลชถึงแม้เขาจะเข้าใจว่าซันเจหวังดีต้องการทดสอบความซื่อสัตย์ของเธอแต่เขาก็ยังโกรธซันเจมากๆทันใดนั้นเองก็มีคนโทรมาข่มขู่ว่าจะฆ่าสุนินและจะขืนใจน้องสาวของซันเจเนื่องจากพวกเขาไม่พอใจที่สุนินช่วยเหลือชาวมุสลิมเมื่อพวกเขาได้ยินแบบนั้นก็รีบขับรถไปเตือนพ่อทันทีแต่ปรากฏว่าสุนินรู้มานานแล้วเพราะเขาถูกโทรมาข่มขู่แบบนี้มาหลายครั้งซึ่งเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรมากและเขาก็จะยังทำหน้าที่รับใช้ประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมโดยไม่แบ่งแยกศาสนา แต่หลังจากนั้นสุนิลก็ถูกลอบทำร้ายถึง2ครั้ง พอซันเจขอความคุ้มกันเป็นพิเศษจากทางการก็ถูกปฏิเสธ ซันเจจึงตัดสินใจแอบซื้อปืนมาเพื่อเอาไว้คุ้มครองพ่อ แต่หลังจากนั้นซันเจก็ถูกตำรวจจับตัวไปจากการครอบครองอาวุธปืน แต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือ ในตอนนั้นก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นทั่วมุมไบ เป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก คดีของซันเจจึงถูกสอบสวนเข้มงวดเป็นพิเศษ เนื่องจากทางการสงสัยว่าการครอบครองอาวุธปืน อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย ทางด้านผู้เป็นพ่อก็พยายามเต็มที่ที่จะช่วยลูกออกมาจากคุก ซึ่งในระหว่างการขอประกันตัว พ่อก็ได้นอนพื้นและไม่เปิดพัดลม เพราะซันเจก็คงต้องนอนแบบนี้ เมื่อกัมเลชได้เห็นสิ่งที่สุนิลทำ เขาก็รับรู้ได้เป็นอย่างดีว่า พ่อคนนี้รักลูกมากๆ ทางด้านซันเจก็ถูกขังเดี่ยวในห้องที่ไม่มีหน้าต่าง แต่สิ่งที่มีให้เขาก็คือฝูงมด และของเสียจากโถที่เอ่อล้นออกมาจนซันเจไม่ได้นอนในขณะที่ซันเจทรมานอยู่ในคุก พ่อของเขาก็ต้องทรมานอยู่นอกคุกไม่แพ้กัน ซึ่งเขาก็ถูกประชาชนตราหน้าว่าเป็นพ่อของผู้ก่อการร้าย เนื่องจากว่าสื่อนำเสนอข่าวเชื่อมโยงเรื่องการครอบครองอาวุธกับเหตุระเบิดมุมไบ ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครยอมให้ความช่วยเหลือสุนิลในการขอประกันตัวซันเจ ส่วนซันเจที่นอนอยู่ในคุกจนไม่รู้โลกภายนอก เขาจึงคิดว่าอีกไม่นานคงได้ประกันตัว เพราะนี่มันก็ผ่านมาแล้ว2เดือน แต่พอได้รู้ว่าการขอประกันตัวถูกปฏิเสธ ซันเจก็สติแตกทำร้ายตัวเองจนถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล เมื่อพ่อมาเยี่ยมเขาก็บ่นพ่อที่ไม่ยอมมาช่วยประกันตัวเขาไปสักที นักการเมืองใหญ่โตที่พ่อรู้จักก็มีเยอะแยะ ทำไมปล่อยให้ลูกทรมานในคุกนานขนาดนี้ กัมเลชเลยเข้ามาเตือนสติให้ซันเจได้รู้ว่าพ่อทุ่มเทและพยายามมากแค่ไหน พ่อทั้งไปอ้อนวอนคนไปทั่ว ทั้งนอนบนพื้นแข็งๆ ทั้งถูกเรียกว่าพ่อผู้ก่อการร้ายหลังจากนั้นอีกเป็นปี ในที่สุดซันเจก็ได้รับการประกันตัว แต่การปรากฏตัวสู่สาธารณชนอีกครั้ง มันก็ได้สร้างความเกลียดชังในตัวซันเจเป็นอย่างมาก ส่วนสื่อก็เล่นข่าวโจมตีซันเจเพื่อโหมกระแสความเกลียดชังให้มากขึ้นไปอีก จนทำให้ซันเจกลัวว่าอีกไม่นานการประกันตัวจะถูกยกเลิก เขาจึงไปขอให้นักการเมืองใหญ่ช่วยเหลือ แต่มันก็ไม่ได้ผลเช้าวันต่อมา กัมเลชตื่นมาพบเจอข่าวใหญ่ที่ว่าพบรถบรรทุกระเบิดที่บ้านของซันเจ กัมเลชจึงจะรีบไปบอกเรื่องนี้กับเพื่อน แต่เมื่อเข้าไปในห้อง กัมเลชก็ได้ยินสุนิลแนะนำให้ซันเจยอมรับสารภาพเรื่องระเบิด เมื่อกัมเลชได้ยินแบบนั้น เขาก็เชื่อทันทีว่าซันเจเป็นผู้ก่อการร้ายจริงๆ เขาจึงหนีกลับอเมริกา แล้วก็บอกว่าจะขอตัดขาดความสัมพันธ์กับซันเจ ซึ่งซันเจก็ยอมปล่อยให้เพื่อนไป เพราะเขาก็รู้ดีว่ากัมเลชจะต้องเดือดร้อนเพราะเขาตัดฉากกลับมาที่ปัจจุบัน กัมเลชเอาหนังสือพิมพ์ข่าวของซันเจให้วินนี่ดู เพื่อยืนยันว่านี่คือสาเหตุที่กัมเลชเลิกคบซันเจ ซึ่งหลังจากนั้นวินนี่ก็ขอยกเลิกเขียนหนังสือให้ ส่วนซันเจก็ต้องเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำอย่างสิ้นหวัง 1 ปีต่อมาภรรยาของซันเจมาพบวินนี่อีกครั้ง เพื่อเอาเทปบันทึกเสียงมาให้เธอฟัง ซึ่งมันก็เป็นเทปบันทึกรายการวิทยุในเรือนจำที่ซันเจเป็นผู้จัดรายการ โดยเขาได้พูดถึงธุรกิจสื่อและจรรยาบรรณของสื่อ เพื่อชี้ให้เห็นว่ามันเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันที่สูงมากๆ แต่ละสำนักข่าวต้องหาวิธีที่จะให้มีคนอ่านหนังสือพิมพ์ของเขามากที่สุด และสิ่งที่พวกเขาใช้หลอกล่อคนอ่านก็คือ ข่าวเผ็ดร้อนที่ไม่มีความจริง และลงท้ายหัวข้อข่าวด้วยเครื่องหมายคำถามย้อนไปในอดีต หลังจากที่ซันเจได้รับการประกันตัว เขาก็ถูกสื่อโจมตีด้วยข่าวฉาวไม่เว้นแต่ละวัน ซึ่งแต่ละข่าวก็มักจะมีเครื่องหมายคำถามต่อท้ายด้วยเสมอ จนสุนินทนไม่ไหวและได้บุกไปต่อว่าเจ้าของสำนักข่าว แต่พวกเขาก็บอกสุนินมาอย่างไม่อายปากว่า ถ้าไม่พอใจก็ฟ้องเรามาได้เลย แต่สุนินก็รู้ดีว่ามันฟ้องไม่ได้ ซึ่งมันก็เป็นเพราะไอ้เครื่องหมายคำถามนี้แหละ และทางสำนักข่าวก็ยังบอกอีกว่า พฤติกรรมของซันเจมันไม่ดี เขาจบเห่ในวงการนี้แล้ว ทางด้านสุนินก็พูดอย่างมั่นใจว่าซันเจ ลูกชายของผมยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอน ผมจะพิสูจน์ให้พวกคุณดูหลังจากนั้นสุนินก็มาขอร้องให้ลูก อย่าทำอะไรที่มันจะทำให้ภาพลักษณ์เสีย อย่างแรกเลยก็คือการที่ซันเจพัวพันกับแก๊งมาเฟีย โดยไม่นานมานี้ซันเจก็เพิ่งรับปากว่าจะไปงานเลี้ยงของหัวหน้าแก๊ง ซึ่งซันเจก็ให้เหตุผลว่าเขาไม่ได้อยากคบหรอก แต่เขาปฏิเสธไม่ได้ พวกนั้นมันน่ากลัวมาก แต่หลังจากที่ซันเจได้พ่อมาปลุกความกล้าหาญในตัวให้ เขาก็ไปหามาเฟียเพื่อปฏิเสธคำเชิญงานเลี้ยง ซึ่งก็แน่นอนว่ามาเฟียโกรธมากถึงขั้นที่จะฆ่าซันเจทิ้ง ทางด้านซันเจก็ได้พูดว่าถ้าผมไปงานของคุณ ข่าวจะลงว่าซันเจสนิทกับเจ้าพ่อมาเฟีย แต่ถ้าผมปฏิเสธ ข่าวก็จะลงว่าซันเจถูกมาเฟียฆ่าตาย แต่ที่ซันเจเลือกแบบนี้ก็เพราะเขาไม่อยากให้พ่อต้องขายหน้าและต้องเสียใจหลังจากนั้นมาเฟียก็ปล่อยให้ซันเจกลับไป แถมในภายหลังเขายังมาชื่นชมในความกล้าหาญและความรักพ่อของซันเจอีกด้วย หลังจากที่ภาพลักษณ์เริ่มดีขึ้น พ่อก็พยายามผลักดันและช่วยเหลือให้ซันเจได้เป็นนักแสดงที่ดี ซึ่งตัวซันเจเองก็พยายามในส่วนของเขาอย่างเต็มที่ จนในที่สุดซันเจก็คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมาครองได้ทำเอาเจ้าของสำนักข่าวยอมรับในสิ่งที่สุนินเคยได้พูดไว้แต่ไม่ว่าซันเจจะประสบความสำเร็จและทำตัวดีมากแค่ไหน สังคมก็ยังไม่ลืมความเป็นผู้ก่อการร้ายของซันเจได้ โดยในวันหนึ่งสุนินถูกเชิญไปร่วมงานเลี้ยงสำคัญทางการทูตอินเดีย ซึ่งซันเจก็ได้เตรียมสุนทรพจน์ไปพูดถึงพ่อด้วย แต่ทางงานกลับขอยกเลิกกระทันหัน แถมยังเชิญให้ซันเจไปนั่งไกลๆจากคณะทูตเพื่อความปลอดภัย เนื่องจากก่อนเริ่มงานไม่นาน มีข่าวว่าผู้ก่อการร้ายจะโจมตีงานนี้ ซึ่งซันเจก็คือหนึ่งในคนที่ต้องสงสัยหลังจากจบงานเลี้ยง ผู้เป็นพ่อก็รู้ดีว่าลูกเสียใจที่ไม่ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ เพราะข่าวบ้าๆพวกนั้น เขาจึงบอกกับลูกว่า พ่ออยู่ตรงนี้แล้ว อ่านให้พ่อฟังหน่อยสิ แต่ซันเจก็ไม่อ่านเพราะเขาน้อยใจ อีกทั้งยังอยากให้ทุกคนได้ฟังมันด้วย แต่แล้วการที่ซันเจไม่ได้อ่านให้พ่อฟังในคืนนั้น มันก็ทำให้เขาเสียใจมากๆ เนื่องจากในเช้าวันต่อมาสุนินได้จากเขาไปแล้ว และในงานศพของพ่อซันเจก็ได้เก็บกระดาษบทพูดที่เขาฉีกทิ้ง เพื่อนำมาซ่อมแล้วก็เอาไปมอบให้พ่อด้วยความเศร้าเสียใจ ซึ่งในสุนทรพจน์นั้นซันเจก็ได้กล่าวชื่นชมพ่อผู้ยิ่งใหญ่ที่ทั้งต้องเผชิญหน้ากับการจากไปของภรรยาและลูกชายที่ติดยาอย่างหนักและในสุนทรพจน์นั้นซันเจก็ยังได้ขอบคุณและบอกรักพ่อจากใจลูกชายที่ไม่เอาไหนคนนี้1 ปีหลังจากนั้นคดีของซันเจถูกศาลตัดสินว่าผิดในข้อหาครอบครองอาวุธปืนส่วนข้อหาการก่อการร้ายศาลก็ได้พูดชัดเจนว่าซันเจไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายแต่กลับไม่มีสำนักข่าวไหนพูดถึงเรื่องนี้เลยเอาแต่พูดถึงเรื่องการถูกจำคุกเท่านั้นตัดฉากกลับมาที่ปัจจุบันหลังจากที่วินนี่ได้ฟังเสียงบันทึกเทปของซันเจเธอก็ร้องไห้ออกมาแล้วก็รีบไปเยี่ยมซันเจทันทีเนื่องจากเธอสงสัยว่าเมื่อซันเจไม่ได้เป็นผู้ก่อการร้ายจริงๆแล้วทำไมกัมเลชเข้าใจว่าแบบนั้นจนหนีกลับอเมริกาไปทางด้านซันเจที่เพิ่งรู้ว่าเพื่อนเข้าใจผิดก็อยากจะอธิบายให้เขาฟังซันเจจึงขอร้องให้เธอช่วยติดต่อให้กัมเลชมาฟังเขาจัดรายการวิทยุซึ่งซันเจก็จะอธิบายให้ฟังในตอนนั้นเมื่อถึงวันนัดกัมเลชและวินนี่ก็มาจอดรถที่ข้างเรือนจำเพื่อฟังรายการวิทยุของซันเจซึ่งในวันนี้เขาก็จัดรายการเกี่ยวกับเรื่องมิตรภาพแน่นอนว่าซันเจต้องพูดถึงกัมเลชซึ่งเขาก็ได้พูดชมในความดีแล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งที่เพื่อนทำให้จากนั้นซันเจก็ได้พูดถึงข่าวที่มีรถบรรทุกระเบิดที่บ้านของซันเจซึ่งเป็นข่าวที่ทำให้มิตรภาพของเขาจบลงแต่ความจริงแล้วมันไม่มีอะไรเลยไม่มีตำรวจไม่มีพยานไม่มีระเบิดมีเพียงแค่รถขนสิ่งของบรรเทาทุกข์สำหรับเอาไปให้คนที่ได้รับผลกระทบจากระเบิดแต่ข่าวกลับสร้างเรื่องเผ็ดร้อนน่าสนใจนี้ขึ้นมาจนคนเชื่อหนึ่งในนั้นก็คือกัมเลชซึ่งเขาก็ได้ใส่เครื่องหมายจุดจบมิตรภาพความเป็นเพื่อนโดยที่ไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำว่าในหัวข้อความมีเครื่องหมายคำถามอยู่ส่วนเหตุการณ์ในตอนนั้นมันก็เกิดจากว่าสุนินหมดหวังที่จะช่วยลูกให้หลุดพ้นจากการเป็นผู้ก่อการร้ายทางเดียวที่เหลืออยู่คือการจ้างทนายมาช่วยหาแนวทางให้ซันเจไม่ต้องติดคุกโดยการให้ซันเจให้การกับศาลว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุระเบิดและให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อศาลเพื่อขอลดโทษซึ่งกัมเลชก็เข้ามาได้ยินแค่ช่วงนั้นพอดีเขาจึงเข้าใจผิดโดยหลังจากนั้นซันเจก็ได้บอกกับทนายว่าเขาไม่ได้ทำและเขาก็ไม่มีข้อมูลอะไรให้กับศาลทางด้านทนายก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเรามีข้อมูลให้พอซันเจได้ยินแบบนั้นก็หัวเสียกับทนายมากๆเพราะถ้าทำแบบนั้นพ่อของเขาจะถูกตราหน้าว่าเป็นพ่อของผู้ก่อการร้ายไปตลอดชีวิตคุณงามความดีของพ่อทั้งหมดก็จะสูญเปล่าส่วนผลงานและความนับถือที่มีก็จะไม่เหลืออะไรเลยซึ่งซันเจก็ได้ด่าและไล่ให้ทนายกลับไปด้วยความโมโหทางด้านพ่อเมื่อเห็นว่าลูกทำแบบนั้นเขาก็รู้สึกผิดมากๆที่อยากช่วยลูกจนลืมนึกถึงความรู้สึกของลูกไปตัดฉากกลับมาที่กัมเลชหลังจากที่ได้ฟังความจริงทั้งหมดเขาก็เสียใจมากๆที่ปล่อยให้ข่าวปลอมมาทำลายมิตรภาพไปได้ 8 เดือนต่อมาซันเจได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำซึ่งในตอนนี้ก็มีผู้คนมาต้อนรับซันเจจำนวนมากเนื่องจากพวกเขาได้อ่านหนังสืออัตชีวประวัติของซันเจที่วินนี่เขียนให้ซึ่งซันเจก็ดีใจมากๆที่ทุกคนเข้าใจเขาแต่ที่ซันเจดีใจมากที่สุดคือการได้เจอเพื่อนรักอีกครั้งและหลังจากนั้นพวกเขาก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขซึ่งหนังเรื่องนี้ก็สร้างจากเรื่องจริงของนักแสดงชื่อดังที่ชื่อว่าซันเจดัตและแอดก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยดูผลงานของเขาไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง PK เรื่องทายาทเลือดร้อนหรือเรื่องทอบัสส่วนใครที่ยังไม่เคยดูก็ไม่ควรพลาดนะสนุกทุกเรื่องเลยสำหรับผู้กำกับของหนังเรื่องนี้ก็คือราชกุมาผู้กำกับคนเดียวกับหนังเรื่อง PK และ3 Idiot โดยในเรื่อง PK ผู้กำกับได้ตีแผ่และวิพากษ์วิจารณ์เรื่องศาสนาความเชื่อแบบถึงพริกถึงขิงส่วนเรื่อง3 Idiot ก็เป็นเรื่องการศึกษาสำหรับเรื่องซันจูนี้ก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องของจรรยาบรรณสื่อซึ่งเราก็จะเห็นว่าชีวิตคนหนึ่งแทบพังทลายไม่เหลือชิ้นดีเพราะสื่อโดยในสมัยก่อนสื่อก็คือทีวีหนังสือพิมพ์แต่ในสมัยปัจจุบันทุกคนคือสื่อใครก็ทำได้เพียงปลายนิ้วดังนั้นเราควรระมัดระวังการใช้โซเชียลให้ดีเช็คก่อนแชร์ดูให้ดีก่อนโพสต์เพราะไม่งั้นคุณอาจกลายเป็นสื่อที่คุณรู้สึกเกลียดในหนังเรื่องนี้หรือคุณอาจทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งพังเหมือนอย่างซันเจสุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนว่าเคยหลงเชื่อข่าวปลอมหรือไม่เคยกด1ไม่เคยกด2ถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ